พรบเงินกู้เนี่ยแหละ จะเป็นตัวหนึ่งที่ถาโถมเข้าไปใส่รัฐบาลเศรษฐาทวีสินชนิดที่ว่าถ้าขับเคลื่อนไปได้รัฐบาลนี้ก็เดินหน้าถ้าขับเคลื่อนไปไม่ได้ก็จะเป็นตัวชี้ชะตารัฐบาลเศรษฐาทวีสิน
คือนอกจากชี้ชะตา นายกเศรษฐาทวีสินแล้ว ชี้ชะตารัฐบาลต้องบอกว่าทุกพรรคการเมืองต้องร่วมกันรับผิดชอบนะ
ใช่
ชี้ชะตารัฐบาลและที่สำคัญอย่าละเลยฮะชี้ชะตาเพื่อไทยด้วย
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เฉพาะนายกอย่างเดียวนะครับรัฐบาลและก็เพื่อไทยด้วยนะ ลอยตัวไม่ได้นะฮะคือเกี่ยวข้องกันหมดเรื่องนี้
พูดง่ายๆก็คือพรบเงินกู้เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งของเสาค้ำยันของรัฐบาลนี้ครับ
ครับ ครับ
และเป็นเสาค้ำยันของเพื่อไทยด้วยมาดูด่านหินของพรบเงินกู้500,000 ล้านครับ
อันแรกเลยครับ
อันแรกฝ่าด่านไปได้คือใช้ คณะกรรมการของกฤษฎีกาคณะที่12เนี่ย
ครับ
ตีความว่ารัฐบาลสามารถกู้ได้ไหมวิกฤตจะเป็นเร่งด่วน ไหม
ตอนนี้รอ
ต่อมาครม.และพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดเห็นพ้องต้องกันหรือเปล่าเพื่อเสียงจะได้เป็นเอกภาพในสภา
ต้องถามตอนนี้ขนาดนี้นะถ้าดูแล้วคนที่ออกมาพูดเนี่ยนายกแหละใช่นายกเลยยืนยันทั้งในประเทศแล้วไปต่างประเทศด้วย
ครับ
รองนายกภูมิธรรม นะแล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่เห็นนะ
เลขาธิการนายก
เลขาธิการนายกคุณหมอมิ้ง
ครับ
ส่วนพรรคร่วมอื่นๆเนี่ยมีบ้างแต่ไม่น้ำหนักไม่แน่น
นิ่ง จ้า
อันนี้ต้องไปคุยในครม.
มันไม่ได้ยังไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกัน
ยังไม่เป็นเนื้อเดียวกัน
ต่อมาคือการพิจารณาของรัฐสภาคือที่ประชุมสองสภาจะมีเสียงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไหมเหมือนตอนที่โหวตนายกรัฐมนตรีหรือไม่
ครับ
อันนี้มันจะมีผลนะ
ต้อง ดูเสียงอะไรนะเสียงสวบางปอ
ใช่
เสียงสวบางปอก็เอายังไง
นั่นแหละครับ
บางปอเอายังไง
และสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ต้องมีคนร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญอยู่ดี
ไอ้นี้ไปแน่นอนพี่โอ
ด่านไปอยู่ตรงนั้นอีก
ไปแน่นอนครับ
4 ด่านครับ
ครับ
มาดูเส้นทางของพรบเงินกู้ครับนายกรัฐมนตรีแจ้งที่มาว่าต้องออกพรบเงินกู้500,000 ล้าน และทั้งหมดจะไปขึ้นอยู่กับการพิจารณาอนุมัติของสภาครับ
ครับ
พูดง่ายเอาสภาเป็นหลังพิง กลางเดือนพฤศจิกายนรัฐบาลส่งสัญญาณชัดเจน ให้สำนักงานกฤษฎีกาพิจารณา หลังจากนั้นต้นเดือนธันวาเนี่ยจะมีการ ร่างพรบกู้เงินเพื่อเสนอให้ครม.พิจารณาและให้กฤษฎีกาไปตรวจปรูฟครับ
วันที่10พฤศจิกายนายกแถลงใหญ่ใช่ไหมแล้วกลางเดือนส่งไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
แล้วก็ต้นเดือนเนี่ยจะ
อันนี้ ไอ้ร่างกฎหมายแล้วล่ะ
ให้ครม.นี่ไงถ้าตรงนี้ผ่าน
ก็ร่างกฎหมายสบายแฮเลยครับ
แล้วก็กุมภาสภาเปิดก็เสนอ
ไปลุ้นกันทีเดียวกุมภาพันธ์ 2567 ครับจะเป็นช่วงสภาเปิดสมัยประชุม
ครับ
และจะผลักดัน3วาระเงินดิจิทัลนโยบายร้อนของรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยมันจะติดกับดักอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
ต้องไปทำอะไรบ้างหนึ่งร่างกฎหมายแล้วไม่พอกฤษฎีกาตีความไม่พอเจอศาลรัฐธรรมนูญไม่พอต้องไปพิจารณาประกอบโน่นพรบวินัยการเงินการคลังของภาครัฐ
ใช่ไหม
พรบเงินตราอีก
โอ้
การบริหารหนี้สาธารณะอีกโอ้โห
เจอกี่กฎหมายเนี่ย4 ฉบับนี้ครับให้จับตา4เกี่ยวข้อง4ฉบับนี้
พี่วี ใช่ นี่ครับ
รัฐธรรมนูญ ปี2560คือรัฐธรรมนูญปี60เนี่ยมันก็คล้ายๆกับปี50ที่บอกคุณตอนนั้นคือใครออกนโยบายประชานิยมอะไรได้นะแต่ต้องรับผิดชอบก็คือว่าแหล่งที่มาของเงินต้องบอกเมื่อก่อนเนี่ยรุ่นก่อนนู้นสมัยไทยรักไทยเดิมเขาออกยังไงหรือว่าอะไร30
ใช่ ออกไปได้หมดเลย
บาทรักษาตัวโรคอะไรเนี่ยก่อนนู้นเขาไม่มีว่าแหล่งที่มาของเงินอะไร
ใช่
แต่รัฐธรรมนูญฉบับ50 60เนี่ยกับ60เนี่ยต้องบอกแหล่งที่มา
นั่นแหละครับจึงออกมาเป็นพรบที่ต้องกู้เงินไง
ซึ่งในนโยบายของเพื่อไทย ที่แจ้งกับกกต.ก็บอกแหล่งที่มาตอนนั้นบอกว่าไม่ต้องกู้แต่ตอนหลังมาดูแล้วไม่ไหวก็กู้แสดงว่ามีแหล่งที่มาคือกู้อันที่สองคือที่หนักก็คือนี้พรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ
ตอนเนี้ย ใช่
อันนี้ที่บอก
มันถูกล็อกไว้
มีเกี่ยวข้องหลายมาตรา
นี่ถ้านำรวม500,000ไปรวมกันปึ้มกับหนี้เดิมนะมันจะทะลุเพดานเลยอันนี้แหละครับจะเป็นศิลปะในการฝ่าด่านร้อนของรัฐบาล
และเกี่ยวกับพรบเงินตราที่แบงก์ชาติกำกับดูแลด้วยนะ
ก็ดิจิตอลอ่ะ
ดิจิตอลอ่ะก็ต้องเกี่ยวข้อง
มันต้องมีเงิน backup อ่ะ
ทำให้สภาพคล่องปริมาณเงินมีผลไหมและสุดท้ายคือพรบเรื่องของหนี้สาธารณะเพดานหนี้กระทบมากน้อยการชำระหนี้ว่าไป
ใช่โครงการนี้
ครับ
จากยอดเงิน500,000 ล้านเนี่ย คนที่จะได้ประโยชน์สูงสุดพี่วี ทั้งหมดนะจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ 54.8 ล้านคนนะ
คือคนที่อายุ 18 ปีขึ้นไปเนี่ยจากประชากรปัจจุบันจะเกี่ยวข้องหมด 54.8 ล้านคน
คนที่มีเงินเดือนเกิน 70,000 อยู่ที่มีเงินเดือนอ่ะเกิน 70,000 อยู่ 1.3 ล้านพวกนี้ไม่ได้สิทธิ์
เอา1.3 ล้านไปลบ
เอา 1.3 ล้านไปลบ
54
คนที่มีบัญชีเกิน 500,000 บาท 3.5 ล้านคนครับ
ก็นี้ก็เป็น 4.8 4.8 ไปลบตรงนู้นก็เหลือ50 ล้านคนครับ
50 ล้านคนพอดี
50 ล้านคนคือต้องกู้500,000ไงพอดีไหมนี่ครับ
นี่ไง เพราะฉะนั้นคนที่ได้สิทธิ์อยู่ตรงนี้ครับ TDRI ประเมินอีกเหมือนกันว่าเนี่ยพี่วีทั้งหมดมีผลต่อ GDP ในการอัดเข้าไป500,000 ล้านนะ
ครับ
เพียงแค่ 0.43% โอ้โหทำไมมันต่ำมากอ่ะพี่วี เขาบอกว่า
0.43% นะ
ปีแรกเนี่ยจะขยายตัวแค่ 0.6 ปีที่ 2ลดลงลดลงลดลง
500,000 น้อยมากนะ 0.43 นี้นะ
น้อยรอบการหมุนเขาบอกเงินที่อัดเข้าไปอ่ะหมุนยังไม่ถึง1เท่าตัว
multiplier ตัวทวีคูณ
แสดงว่าผ่านจากผมไปถึงพี่วีผ่านพี่วีเอาออกไปเนี่ยไม่ครบ100นะ
ก็เหตุผลหนึ่งที่เขาตัดคนที่มีตังค์มันรวยเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อเรื่องของตัวทวีคูณเหมือนกันนะในเชิงเศรษฐศาสตร์เขาบอกว่า
ใช่ใช่ใช่
คนรวยถ้าได้ของแล้วเนี่ยก็โอกาสที่จ่ายเลยเนี่ยช้าไม่เหมือนคนจนคนจนได้ตังค์ปั๊บจ่ายเลย
ใช่
หมุนมันจะเงินหมุนหลายรอบ
หมุน นายกรัฐมนตรียืนยันในหลักการเลย กฎหมายเนี่ยที่รัฐบาลผลักดันเนี่ยมันต้องผ่านนะ
อันนี้ไปให้
ถ้าไม่ผ่านนะโทษทีแล้วท่านนายกใช้คำพูดแบบนี้เลย มันจะเป็นความซวยของประเทศ ผมไม่รู้ว่าพูดแบบนี้ได้หรือเปล่านะแต่
อ๋อนี่ไอ้
มันเป็นแบบนั้นแหละกู้ยืมเงินเนี่ย
5ขั้น
มันมี5ปัจจัยครับพี่วี
ปัจจัยแรกเนี่ย พรรคร่วมรัฐบาลมีเสียงสนับสนุนทั้งหมด314 เสียงอย่างเป็นทางการที่เคยเปิดตัวเลขนี้แต่วันก่อนนายกพูดเนี่ย320แสดงว่าอีก6เนี่ย
ครับ มาแล้ว
นับพรรคเล็กไปด้วย หรือว่าพรรคที่ไหนแฝงที่ไหนไม่รู้
โอเค
เพราะฉะนั้นจำนวนไอ้เสียงสสในสภาเนี่ยนายกไม่มีตก คิดว่าไม่มีตกนะตอนนี้ไม่ตกนะ
ครับ
ตอนนี้นะแต่ว่าถ้าถึงเดือนกุมภาไม่แน่มีใครเปรี้ยวปรับครม.อะไรมันจะมีตัวแปรเป็นได้หมดปัจจัยที่2พี่โอ
ใช่ ทุกพรรคเนี่ยไม่มีพรรคไหนอยากเลือกตั้งเร็ว
ไอ้นี้จริง
เพราะกฎหมายนี้ต้องผ่านนะถ้าไม่ผ่านนายกรัฐมนตรี มีต้องลาออกกับยุบสภาสองทางอ่ะ
เพราะพรรคอื่นก็กลัวว่าถ้าไปเปรี้ยวใส่
ใช่
เปรี้ยวใส่กฎหมายเนี่ยไม่ยกมือให้เนี่ยตัวเองอาจจะโดนไปด้วยใช่ไหม
โดนไปด้วยและเมื่อนั้นส้มมันจะมาแล้วครับ
<laughs> ส้ม
ปัจจัยที่3คือพรรคร่วมทุกพรรคหมดกระสุนในรอบที่แล้วไปเยอะ เพราะฉะนั้นยังไม่อยากเร่ง
<laughs> ยังไม่ได้เลือก
อันนี้จะเป็นตัวปัจจัยที่ผ่านให้ฉลุยต่อมา
สวน่าจะผ่านได้เพราะรอสัญญาณบิ๊กปอ
สว
อดีตเบอร์หนึ่งไฟเขียว
นี่อันนี้มีโอกาสสูงครับ
เพราะต้องบอกว่าบิ๊กปอเนี้ย
ดูตรงนี้ครับให้ดูตรงนี้เป็นปัจจัยต่อมาโครงการดิจิทัลเนี่ย มันต้องจบในยุครัฐบาลเศรษฐาทวีสินนะเพราะมันมีความเสี่ยงสูงมาก
ครับ
แต่ละพรรค ต้องรวมกันให้ได้ ให้รวมกันเป็นหนึ่งเพื่อเดินหน้าฝ่าด่านไปได้3 1 4ท่านนายกบอกว่า
320
320แต่ต้องอาศัยเสียงในสภาสูงมาช่วยด้วย
ครับ
และคนที่มาช่วยไม่ให้ใครครับมันต้องเป็นเสาค้ำยันของรัฐบาลครับ
<laughs>
ตอนนี้แต่ละพรรคมีท่าทีแบบนี้เพื่อไทย 100%
ประชาชาติ
ประชาชาติ 100%
ภูมิใจไทยล่ะ
ภูมิใจไทย บอกว่าเดินหน้าได้แต่เงื่อนไขต้องถูกกฎหมายนะอันนี้แสดงว่า
<laughs> ภูมิใจไทย
ยังกักอยู่
สนับสนุนแต่ว่ายังกักอยู่
มีแต่นิดหนึ่ง
รวมไทยและสร้างชาติล่ะ
ต้องช่วยกันดูแลไม่ให้ขัดกับข้อกฎหมาย
ก็ถือว่ายังมีกักอยู่นะ
ยังกักอยู่
อาจจะไม่แรงเท่าภูมิใจไทยแต่เขาถือว่ายังกักอยู่
แต่พลังประชารัฐบอกว่า
นี่ ให้
ต้องรอพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะ
ครับ
ว่าท่านจะตัดสินใจอะไรและต้องประชุมพรรคร่วมกันอนาคตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาและรัฐบาลเพื่อไทย เดิมพันอยู่ที่พรบเงินกู้เนี่ยแหละครับ
ครับ